สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า kittyjaja ค่ะวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะมาทำรีวิววิธีการรักษาสิวด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นหายหายค่ะกับเรื่องสิวเนี่ย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบลองผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แต่ก็ไม่เข็ดที่จะลอง เพราะว่าอยากจะบอกต่อว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีหรือยังไงนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็บางสิ่งบางอย่างที่บอกไป บางคนอาจจะใช้แล้วดี บางคนอาจจะใช้แล้วแพ้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าว่ารักษาสิวเนี่ย คือเราก็ต้องทำผิวหน้าให้สะอาดใช่ไหมคะ คือจ๊ะจ๋าเนี่ยต้องแต่งหน้าบ่อยมาก คือแทบจะทุกวันเลย ถ้าเกิดมีงานก็ต้องออกไปก็ต้องแต่งหน้าแล้วใช่ไหมคะ พอแต่งหน้ามาถ้าล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดมันจะทำให้ใบหน้าอุดตันใช่ไหมคะจ๊ะจ๋าใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางของ Bioderma ค่ะ ฝาสีชมพู ตอนนี้ใช้มาเป็น10 ขวดแล้วค่ะ ราคาเขาก็ค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าซื้อตามบูธตามวัตสันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,250 ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อตามร้านหิ้วหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะอยู่ในเฉลี่ยประมาณ 800 บาทค่ะ 1 ขวดเนี่ยจ๊ะจ๋าก็ใช้ได้ 1 เดือนนะคะ ก็ใช้เยอะเหมือนกัน บางคนอาจจะใช้ได้นานกว่านั้นนะคะ แต่จ๊ะจ๋าใช้แบบแหลกลานเลย เทชุ่มๆเลย เพื่อที่หน้าเราเนี่ยจะได้ไม่เสียดสีกับสำลีมากจนเกินไป ทำให้สิวมันผุดขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นสูตรที่ผิวแพ้ง่าย อีกสูตรหนึ่งที่จะเป็นฝาสีเขียวที่เป็นน้ำสีฟ้าๆค่ะ ที่บอกว่าสำหรับผิวมัน อันนั้นก็จ๊ะจ๋าเคยลองใช้แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบแบบสูตรนี้มากกว่านะคะ ยังไงก็ลองดู ถัดมานะคะ อันนี้เพิ่งค้นพบว่ามันดีเมื่อไม่นานมานี้เอง ก็คือสบู่ล้างหน้านะคะของ Tender ค่ะ อันนี้สำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ คือจ๊ะจ๋าเนี่ยได้มาฟรี <laughs> คือเขาส่งมาให้ลองใช้เนาะ ตอนแรกก็บอกเลยว่าไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเป็นคนที่แพ้พวกสบู่ล้างหน้าโฟมล้างหน้าเนี่ยหลายยี่ห้อมาก ตั้งแต่ยี่ห้อที่บอกว่า บอบบางอ่อนโยนสุดๆนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ผิวเด็กใช้ได้อะไรถึงขั้นนั้นเลย ก็ลองใช้หลายๆยี่ห้อก็คือแบบหน้าแหกหน้าพังคันเป็นผื่นเต็มไปหมด นี่ก็ไหนๆหน้าก็เป็นสิวแล้วเนาะ เราก็อยากลองอีก ก็เลยลองใช้ดูก็ใช้ประมาณ 2-3 วัน รู้สึกว่ามันดีมาก ตรงที่ว่าพอใช้แล้วสิวผดลดลงค่ะ แล้วก็ตื่นมามันแบบมันลดลงจริงๆอ่ะ มันค่อนข้างจะดี และใช้แค่จริงๆแค่ใช้แล้วไม่แพ้ อันนั้นก็ดีมากแล้ว แต่นี่สิวลดลงด้วยก็ work ค่ะ โอ้ยเมื่อกี้ข้ามขั้นตอนก่อนล้างหน้าไปค่ะ ก็คือว่าพอเช็ดเครื่องสำอางด้วย Bioderma เสร็จใช่ไหมคะ จ๊ะจ๋าใช้ Benzac ค่ะ เป็นอันนี้เป็นแบบ 2% นะคะ 2.5% จัดหลอดใหญ่เลย จริงๆมันมี2มันมีแบบ 5% ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลอดเล็ก อันนี้จัดหลอดใหญ่ ก็ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ย ก็เริ่มที่ 2% แบบนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อที่กันหน้าไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วิธีใช้ก็คือว่าทาบางๆ ครอบทั่วทั้งหน้าเลยก็ได้ โดยเว้นบริเวณดวงตาและโหนกแก้มนะคะ แล้วก็แถวริมฝีปาก หรือจะทาเน้นเฉพาะช่วงที่เป็นสิวเยอะตรงนั้นนะคะ บางๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที คือจ๊ะจ๋าเนี่ยบางทีก็ชอบลืมเนาะแบบทาไว้ปุ๊บแล้วก็นั่งเล่นคอมแชทนู่นแชทนี่ทำนู่นทำนี่พอมาดูเวลาทีว้ายตายแล้วเกินไปหลายนาทีอะไรเงี้ยค่ะพอเวลาล้างหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าแสบหน้ามากแล้วก็จะหน้าจะแบบแดงๆนะคะแล้วเป็นผื่นไม่ควรทำนะคะควรจะแบบ จับเวลาไว้ให้ดีเลยนะ ถัดมานะคะหลังจากที่เราล้างหน้าสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะคะหลังจากนั้นก็จะใช้คลินดาเอ็มแต้มสิวค่ะอันนี้จ๊ะจ๋าก็ทาไปหมดอะสิวผดสิวเม็ดใหญ่สิวอักเสบไม่รู้ว่ามันคิดว่ามันน่าจะครอบจักรวาล <laughs> ก็เลยทาไปหมดเลยนะคะคลินดาเอ็มตัวนี้ยิ่งตอนทาตอนก่อนนอนเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาจะรู้สึกได้ว่าสิวมันแห้งลงนะแบบว่ามันแห้งไวมันยุบไวดีค่ะ ก็ work ใช้ได้อยู่แต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยน่าดมเท่าไหร่เนาะเวลาทาจะกั้นหายใจทาอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็อาจถ้าเจอสิวที่มัน อักเสบอะไรเงี้ยอาจจะมีแสบๆคันๆยิบๆยิบๆบ้างนะคะ แล้วมันก็มีข้อเสียคือจ๊ะจ๋าคิดว่าใช้คลินดาเอ็มแล้วมันเหมือนกับจะทิ้งรอยดำไว้นิดนึงอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องไปหาอะไรที่มันลบรอยดำต่อไปค่ะ ส่วนครีมบำรุงหน้าจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยอยากทาอะไรเลยเพราะว่าพอเรายังไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรมาใช่ไหมคะพอทาอะไรเข้าไปก็อาจจะทำให้สิวมันเห่อะมากกว่าเดิมเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะพักไปก่อนแต่ถ้าคนที่แบบว่าหน้าแห้งมากต้องการการบำรุงอาจจะต้องใช้ครีมที่เราชัวร์ว่าเราไม่แพ้ชัวร์ๆเลยนะใช้ไปใช้ได้ค่ะส่วนจ๊ะจ๋าเนี่ยจ๊ะจ๋าชอบชิเซโด Aqua Label Bright White EX นี้นะคะอันนี้ใช้เป็นขวดที่2แล้วนะ ขวดประมาณ700กว่าบาทจำไม่ได้อะค่ะไปซื้อมาอยู่ในตามร้านญี่ปุ่นน่ะวัตสันก็น่าจะมีนะ อันนี้มันใช้ดีคือทาแล้วมันซึมไวดีเรื่อง ความขาวกระจ่างใสอันนี้ไม่ทราบจริงๆ ว่ามันยังไงเพราะรู้สึกว่าตัวเนื้อครีมอะค่ะเขาบางเบามากแล้วก็มันซึมเข้าหน้าได้ดีแล้วไม่แพ้ก็เลยใช้แบบหน้าไม่แห้งจนเกินไปไงมันช่วยได้อะไรเงี้ย ส่วนเรื่องลบรอยแผลเป็น นี่อันนี้ก็มี3ยี่ห้อด้วยกันใช่ไหมที่จะลองใช้ดูเนาะ ไอตัวแรกมาเริ่มที่ตัวแรกเลยเป็นสกาเจลนะคะนี่จะเป็น เจล แต้มรอยแผลเป็นนะคะจ๊ะจ๋าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าจ๊ะจ๋ารู้สึกว่าใช้กับบนใบหน้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจากที่เหลือแค่รอยอ่ะมันทำให้รอยตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นสิวขึ้นมาใหม่ คืออะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เลยไม่ค่อยชอบใช้นะคะ ส่วนอันนี้ Dermatic อันนี้จะเป็น <laughs> เจลแต้มแผลเป็นอย่างอื่นเนาะที่เป็นรอยนูนอะไรแบบนี้ข้ามไปอันนี้คือตัวที่ชอบมากแล้วก็ใช้มาหลายหลอดแล้วก็เป็น Scar Aesthetic นะคะ หลอดแค่เนี้ย200กว่าบาทจ๊ะจ๋าคิดว่ามันค่อนข้างแพงเหมือนกันนะมันมีปริมาณแค่เท่าไหร่4กรัมเอง เวลาจะใช้เนี่ยก็คือค่อยๆบีบเอาเท่าแบบ เท่าเม็ดถั่วเขียวเท่า เล็กกว่านั้น <laughs> เพราะว่ามันเปลืองเนาะแล้วก็ทาแบบแต้มบางๆอาจจะนวดวนๆนิดๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าพอใช้ตัวเนี้ยตอนที่เราแบบสิวแห้งสนิทแล้วนะแบบหายเลย ตอนที่มันเริ่มเป็นรอยแดงนะคะยังไม่ทันเป็นรอยดำหรืออะไรเงี้ยเราต้องรีบทาค่ะแล้วมันจะหายไวมากรอยสิวเนี่ยจางไวสุดๆเลิฟมากตัวนี้แนะนำเลยค่ะว่า มันหายจริงๆ แล้วก็แน่นอนว่าเวลาออกจากบ้านเนี่ยค่ะ รังสี UV และแสงแดดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้สิวมันผุดขึ้นมานะคะทำให้หน้าเราโดนทำร้ายแล้วไหนจะผิวแห้งกร้านไหนจะริ้วรอยก่อนวัยอะไรอีกเนาะเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดค่ะและแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะกลัวครีมกันแดดว่ามันจะเป็นตัวการทำให้เกิดสิวอุดตันอีกหรือเปล่าเพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยบางคนก็เจอที่แบบทั้งมันทั้งอุดตันรู้สึกหนักหน้ารู้สึกคันอะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายจ๊ะจ๋าก็ลองใช้หลายยี่ห้อแล้วแหละแต่ว่าจ๊ะจ๋าแนะนำอันนี้ค่ะ La Roche-Posay นะคะ อันนี้เป็นแบบครีมเจลนะคะ SPF 50 บวกนะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีผิวมัน ผิวแพ้ง่าย และผิวเป็นสิวคือเหมาะมาก คือลองตัวอื่นมันก็โอเคก็ใช้ได้ แต่ว่าจ๊ะจ๋าชอบตัวนี้เพราะมันควบคุมความมันได้ดีจริงๆค่ะ พอทาปุ๊บแล้วมันซึมไวแล้วก็มันแมตต์เลย ถ้าคนผิวแห้งอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับรุ่นนี้นะคะอย่าไปซื้อผิดนะ มันมีหลายตัว มันมีทั้งฟลูอิดทั้งอื่นๆ จ๊ะจ๋าเคยแนะนำหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ เขาไปซื้อตามแต่เขาไปซื้อผิดรุ่นก็เลยแบบว่า อุ๊ย ตรงนั้นมันรู้สึกว่าเป็นสิวขึ้นเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย นี้จ๊ะจ๋าแนะนำครีมเจลนะคะ เจลครีมค่ะ พูดผิด <laughs> อันนี้คือดีมาก อาจจะแพงหน่อยนะคะ 1,000 กว่าบาท ประมาณ 1,300 นะคะ แต่จ๊ะจ๋าเวลาซื้อเนี่ย คือเวลามันหมดเนี่ย จ๊ะจ๋าก็จะได้แบบ ช่วงที่เป็นโปรโมชั่นทุกทีเลย แบบแถมสเปรย์น้ำแร่เพิ่มนะคะ หรือว่าแถม tester ตัวใหม่ แล้วก็ราคาถูกลงเหลือแค่1,100 กว่าบาทเอง ซึ่งมันคุ้มมากๆ 1หลอดเนี่ยใช้ได้หลายเดือนเกือบปีเลยทีเดียวใช้ได้นานมากจริงๆ แล้วก็แนะนำอีกอย่างนะคะ สำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ย มันมีหลายๆปัจจัยนะที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งหน้า การใช้ชีวิตประจำวัน บางคนอาจจะเจอฝุ่น เจอมลภาวะ เจอควันต่างๆนะคะ นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ บางทีต้องเจอฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ จ๊ะจ๋าแนะนำว่าลองหาซื้อมาสก์ค่ะมาปิดดูนะ อย่างเช่นเวลาคนต้องนั่งวินมอไซค์ไปใต้ดินหรือไปไหนก็ตามนะคะ ลองใส่มาสก์ดู มันจะช่วยได้จริงๆ จ๊ะจ๋าเคยลองแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็เหมือนกัน ถ้ากินมันกินของทอดเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะผลักให้สิวมันแบบผุดขึ้นมานะคะ มันทำให้ก็นั่นน่ะสิ ของอร่อยมันชอบทอดชอบมันใช่ไหม มันเลี่ยงไม่ได้เนาะ แต่บางทีก็แบบอดๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ทานให้น้อยลงนะคะ แล้วก็จะทานวิตามินซีด้วย วิตามินซีเนี่ยจะทานยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ เอาให้มันเพียงพอต่อ1วันนะคะ ว่าแบบวันหนึ่งร่างกายต้องการเท่าไหร่ อย่างจ๊ะจ๋าทาน ของอะไรจำไม่ได้ 1,000 มิลลิกรัมอะค่ะ ก็ทานไปวันละเม็ด แล้วมันจะช่วยเรื่องภูมิแพ้ด้วยทำให้ดีขึ้นไม่ค่อยเป็นหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็หน้าเราจะใสขึ้นนะคะช่วยเรื่องสิวด้วยอันนี้ก็ดีมากแล้วก็เรื่องการพักผ่อนนะคะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับประมาณเขาให้นอนหลับประมาณวันละ 6-8 ชั่วโมงใช่ไหมบางทีจ๊ะจ๋าก็นอนไม่ถึงหรอกแต่พอเวลาแต่มาดูว่าวันไหนที่เรานอนดึกมากๆอะไรเงี้ยค่ะประมาณตี 2ตี 3ตี 4ไปแล้วเนี่ยตื่นเช้ามา คือจ๊ะจ๋าไม่ได้ตื่นเช้าหรอกอาจจะตื่นสักเที่ยงอะไรเงี้ยคือบางทีอาจจะนอนเพียงพอแบบ8ชั่วโมงแล้วก็ตามแต่หน้าเราเนี่ยจะโทรมมากๆแล้วจะแห้งแล้วก็สิวผดอ่ะมันจะผุดมาแบบเต็มหน้าเลยคือแนะนำว่าให้นอนก่อนเที่ยงคืนดีที่สุดค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือนอนก่อน4ทุ่มซึ่งมันยากเนาะอย่างจ๊ะจ๋าเนี่ยจ๊ะจ๋าบอกตัวเองว่าถ้านอนเที่ยงคืนได้เนี่ยก็แบบดีมากแล้วมันจะแบบมันเห็นผลนะจริงๆต่างกันแค่3ชั่วโมงก็ตามแบบนอนตี 3กับนอนเที่ยงคืนเงี้ยคือจากหน้าตอนนอนเที่ยงคืนน่ะตื่นมาอุ๊ยสิวลดลงแต่ถ้านอนตี 3ปุ๊บจากที่หน้าเราไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วใช่ไหมแต่พอตื่นมาเต็มเลยจ้า สิวพุ่งสิวผดสิวตอนแรกที่ไม่เม็ดใหญ่ก็กลายเป็นเม็ดใหญ่นะ ก็ นอนเยอะๆนะคะพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะวันละ8แก้วอะไรเงี้ยกำลังดีเลยค่ะ และที่สำคัญต้องไม่เครียดนะคะอย่าส่องกระจกบ่อยอย่าคิดว่าแบบหน้าฉันเป็นสิวอย่านอยให้มันมากนะเพราะว่าความเครียดส่งผลต่อ อารมณ์ทำให้เกิดสิวนะจ๊ะ ก็คิดซะว่าฉันสวยแค่นี้อะไรก็ไม่รู้มาแปะบนหน้าเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ย คิดไปเลยว่าฉันสวยฉันสวยท่องไปใครจะว่าเราหลอกตัวเองก็เราหลอกตัวเองนั่นแหละ <laughs> แต่มันดีค่ะเพราะว่าถ้าจิตใจข้างในเรารู้สึกดีอะไรเงี้ยเราจะไม่เครียดไงแล้วสิวเราก็จะหายเองจริงๆนะอันนี้ลองทำมาด้วยตัวเองแล้วยังไงก็ลองนำวิธีที่จ๊ะจ๋าบอกไปนะคะไปลองดูค่ะว่าเผื่อว่าสิวเนี่ยจะหายหรือจะดีขึ้นนะคะหรือว่าใครมีวิธีรักษาสิวที่มันรวดเร็วกว่านี้หรืออะไรเด็ดๆมาแชร์มาบอกกันบ้างนะคะจ๊ะจ๋าก็จะได้แบบได้รู้อะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จ๊ะจ๋ารักษาสิวด้วยตัวเองมาประจำนะคะเพราะว่าบางทีเราก็ขี้เกียจเข้าคลินิกเนาะมันแพง <laughs> ฝากคลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามผลงานจ๊ะจ๋าอื่นๆด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็สามารถ search จะหาจ๊ะจ๋าได้ตามช่องทางต่างๆเพียง search kitty จ๊ะจ๋านะคะเพียงแค่นี้ก็จะเจอแล้วทั้ง IG Facebook YouTube นะคะเจอหมดเลยนะยังไงก็ฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
อะไร อะไรแม่อัดคลิปวิดีโออยู่ มั่วทำไมเนี่ยฮึ
เอาน้องเซ็กซี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย